สวัสดีครับผม สวัสดีวันเสาร์ เช้าวันเสาร์วันนี้มีคราฟออดิโอครับผมเป็น Power Amp พี วี สิบสาม นี่ปลั๊ก ดูสภาพ โดยรวมรอบๆ ยังไม่ได้ปัดฝุ่นเลยครับ ตามนี้ใช้งานปกติครับผมสภาพเดิมๆอยู่ มาดูด้านใน เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยครับผม เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผม อของอยู่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์เบอร์โทรติดต่อก็ ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า หนึ่ง สอง สาม สาม เจ็ด ครับผม เดี๋ยวจะลงเบอร์ให้หน้าจงหน้าจอปกติครับผมใช้งานปกติดี สิบแปด นิ้วข้างละ สอง สาม ดอก หรือ สี่ ดอกก็ได้ครับแล้วแต่ วัดของดอกเช่นเคย โอเคครับผมสนใจติดต่อมาได้ครับผม